ครับ ทีนี้ก็ผมจะมาให้ดูกันนะครับ การลูบเทือกนะครับ การลูบเทือกหรือไล่รอง หรือกวาดรองนะครับ แถวบ้านผมนี่เขาเรียกกวาดรองกันนะครับ กวาดรองหรือไล่รองนะครับ นี่ก็ผมมาปล่อยน้ำทิ้งแล้วนะครับ เนื่องจากที่ผมได้ตีเทือกไปเมื่อวานนะครับ ก็จำเป็นต้องปล่อยนะครับ เพราะน้ำเยอะเนี่ยนะครับ คือเราไปลูบเทือกเนี้ยนะครับ หรือไล่รองกวาดรองเนี้ยนะครับ มันจะไม่เรียบนะครับ เราไม่เห็นนะครับ เราไม่เห็นที่สูงที่ต่ำนะครับ ก็คงรู้ดีนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ การลูบเทือกหรือกวาดรองเนี่ยผมให้ความสำคัญเลยอันดับหนึ่งเลยนะครับ คือการทำนานะครับ ผมให้ความสำคัญมากที่สุดเลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนในกลางนานะครับ ก็เนื่องจากค่าเมล็ดพันธุ์แล้วก็คือการลูบเทือกหรือกวาดรองนะครับ ที่สำคัญในกลางนาเนี่ยนี่ผมให้สำคัญสุดเลยนะครับ คือเรื่องลูบเทือกนะครับ ก็อาจจะขัดไปนิดนึงเพราะทางแถวบ้านผมเขาไม่ได้ชินปากนะครับกับคำว่าลูบเทือกนะครับ บ้านผมก็เหมือนที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับ เขาใช้คำว่ากวาดรองนะครับ กวาดรองนะครับ ก็คงรู้นะครับ บางครั้งก็อาจจะพูดอะไรหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ เนื่องจาก ไอ้มันคำพูดมันไม่ชินนะครับคำพูดมันไม่ชิน ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่ากวาดรองหรือไล่รองนะครับ ทีเนี้ยนะครับ การไล่รองเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่า หรือลูบเทือกเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าสำคัญมากนะครับ การที่ยิ่งฤดูฝนอย่างเงี้ยนะครับฤดูนาปีเนี้ยนะครับ ซึ่งก็รู้อยู่นะครับ คือฝนตกนะครับ ตรงไหนต่ำน้ำแช่ข้าวก็ไม่ขึ้นนะครับ ข้าวก็ไม่ขึ้น ท่านผู้ชมก็รู้ดีนะครับ นี่ก็คือมาจากการลูบเทือกหรือการไล่รองนะครับ เราต้องพยายามไล่ให้สม่ำเสมอที่สุดนะครับ ไล่ให้สม่ำเสมอที่สุด เพื่อไม่ให้มันเป็นปักเป็นเองนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นปักเป็นเอง เพื่อการลดปัญหานะครับ ต่างๆ อย่างสมมติว่าเราหว่านข้าวไปแล้ว อย่างที่เราหว่านข้าวไปแล้วก็ดีนะครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมไม่ถึงเนี่ยเราเอาน้ำใส่เนี่ยบางทีเนี่ยนะครับที่ต่ำน้ำก็ท่วมตายนะครับ ตอนข้าวเล็กเอาน้ำใส่ตอนแรกเนี่ยนะครับ ไอ้ที่สูงก็ไม่ถึงนะครับ บางทีเราฉีดยาฆ่าหญ้าเขาไว้ มันถูกนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับ บางทีหญ้าเขาก็ไม่ตายนะครับ มันคืออย่างนี้นะครับ ผมพึงให้ความสำคัญมาก ว่าคือการลูบเทือกหรือการไล่รองเนี่ยนะครับถึงสำคัญมากนะครับ ก็ทางที่ดีก็ไล่รอง ลูบไว้น้ำน้อยๆเนี่ยนะครับ น้ำขนาดเนี้ยกำลังดีเลยนะครับเนี่ยน้ำขนาดเนี้ย กำลังดีเลย อันนี้สำหรับผมนะครับกำลังดีเลย ขนาดเนี้ย กำลังสวยนะครับ ก็หาว่าเยอะก็เยอะไปนิดนึงแต่ขนาดนี้ก็คือว่าใช้ได้ละนะครับนี่ มันปัญหาอย่างนี้นะครับ นี่ร่องข้างคันนาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม สูงต่ำนะครับ มันจะต่ำอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ที่สำคัญเนี่ยผมต้องไล่ขี้เลนลงมานะครับ พยายามไล่ขี้เลนลงมา ไม่งั้นก็จะเป็น ต่ำอยู่อย่างนี้นะครับ นี่อีสองล็อกเนี่ยนะครับถือว่าน้ำกำลังพอดีนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือรองของผมนะครับ คือไม้รองนะครับ คาดผมก็ยาว2 เมตรเลยนะครับนี่ มาเมื่อกี้นะครับ ก็บังเอิญมีปัญหาอีกนะครับท่านผู้ชมทำงานก็ยิ่งมีอุปสรรคยิ่งเร่งก็ ยิ่งมีอุปสรรค นี่บังเอิญลูกปืนฮ่องเต้นี่นะครับ สนิมกินนะครับ ผมทำแล้วไม่ได้หาน้ำมันไว้ไม่ได้เช็คไม่ได้ดูอะไรนะครับ ซึ่งจอดอยู่บนรถไทยแลนด์นะครับ หมุนไม่ได้เลยนะครับบังเอิญมี น้ำมันมาเติมรถกับน้ำมันเครื่องมาเติมรถอยู่นะครับ ผมก็มาแคะแคะแคะดินออกแล้วก็มา เอาน้ำมัน ดีเซลหยอดลงไปก่อนก็พยายามขยับมันไม่ดุกไม่ดิกเลยนะครับ ก็พยายาม แค่ก็น้ำมันหยอด พอดิ้นได้ตัวหน่อยก็พยายามขยับขยับก็ออกมาได้นะครับ ก็ออกมาได้ ก็ นั่นไปนะครับ ยิ่ง เร่ง อยู่ก็มีอุปสรรคเนี่ยก็จิตใจไม่ดีนะครับ ยิ่งเร่งอยู่นะครับ การทำงานเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับนี่ ก็จะมา ลูบเทือกหรือไล่รองนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็หว่านพรุ่งนี้ละนะครับพรุ่งนี้ก็ แหวกร่องหังแหวกหังหวานจะหันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หังแหวกหังหวานหังแบกข้าวนู่นนะครับนู่น พุ่มไม้นู่นรถไทยแลนด์จอดอยู่นู่นท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับนู่นกว่าจะสุดถึงนานี้ก็200-300 เมตรนะครับ300-400 เมตรนะครับ ก็อันนี้ก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับและ ไอตอนที่ผมทำงานจะไม่เห็นนะครับ เหมือนที่ผมบอกแล้วจะไม่เห็นนะครับ ผมไม่มีคนเดินตาม แล้วอีกอย่างผมผ่านบนรถเนี่ยมันก็เป็นเสียงก็โทรศัพท์ตกน้ำนะครับ อันนี้ก็มาให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ แล้วผมทำเสร็จแล้วจะมาให้ดูทีหลังนะครับ อันนี้ก็สายดูงแล้วนะครับก็คือว่ามันมีปัญหาทุกอย่างนะครับนู่น เอาข้าวขึ้นน้ำมั่งมาถึงนาก็ ใกล้จะลงนาก็เจอปัญหาเรื่องฮ่องเต้นะครับ ผมขอทำงานก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ดูผู้ชมมาดูนะครับ หลังจาก ที่ผมลูบเทือกแล้วนะครับ ที่ผมให้ดูไปเมื่อก่อนที่ผมจะทำงานนะครับเดี๋ยวนี้สภาพออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ที่เห็น ดินอยู่มีน้ำ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ก็สองบิ้งเนี่ยผมเรียกสองบิ้งนะครับ สองบิ้งเนี่ยก็ประมาณสัก 3 ไร่นะครับ ก็ประมาณ 3 ไร่ก็รอก็เล่นเวลาไปก็เกือบ 3 ชั่วโมงเลยนะครับ เกือบ 3 ชั่วโมงเลย คำว่ากี่รอบไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมเก็บนะครับ ตรงไหนที่มันโผล่น้ำอยู่ ผมก็ที่สูงอยู่ ผมพยายามเก็บนะครับ พยายามเก็บ นี่ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ยังเห็นอยู่ก็ไม่เยอะก็พอละนะครับ ก็รีบก็บอกว่าผมรีบนะครับ สถานการณ์ปีนี้รัดตัวนะครับ ทุกปีผมไม่ได้ทำไม่ได้อย่างนี้นะครับ ผมจะลูบเทือกไว้วันนึงแล้วก็อีกวันรุ่งขึ้น ผมก็มาแหวกร่องอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็อาจจะแหวกร่องเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้จะเป็นร่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้าไม่รู้ก็พรุ่งนี้ทั้งแหวกทั้งหว่านนะครับ ก็ถึงว่าสถานการณ์มันบีบตัวก็ต้องเอานะครับนี่ เห็นไหมครับรถสีขาวๆมาแล้วรถข้าวเขานะครับ เขาเตรียมหว่านแล้วนะครับนี่สีขาวๆนี่เป็นคลองใหญ่คลองส่งน้ำนะครับนี่ รถผมก็จอดอยู่ข้างพุ่มไม้นั่นนะครับรถไทยแลนด์2 คันละนะครับ นี่เจ้านี้ก็เพิ่งมานะครับเนี่ยเขารถใหญ่เลยนะครับ แป๊บเดียวเขาก็เสร็จนะครับ เขาเตรียมเทือกมาด้วยนะครับ เขาเตรียมรองมาด้วยคือท่อ PVC สีน้ำเงินนะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ไกลหน่อยนะครับ นี่ก็คือรถใหญ่ของเขานะครับ เขาสั่งงานได้นะครับ เขาจะเอาอย่างไงก็ได้รถใหญ่นะครับ ก็เรารถเล็กก็ถึงว่านะครับ ก็นั่น ก็บอกว่าสถานการณ์มันบีบบังคับปีนี้นะครับ ก็ผมเอาแค่ประมาณสัก ลูบเทือกเนี้ยประมาณเอาสัก 70 หรือ 75% นะครับทุกปีนี้ผมเอา 80 เอา 9% เลยนะ 90% เลยนะครับ เนื่องจากผมมีเวลาเมื่อก่อนเนี้ยเฉพาะนาแปลงเนี้ยทำแต่ของผมเนี้ยนะครับ พื้นที่8 ไร่งานเนี้ยนะครับ แต่บังเอิญที่ผมได้มานี่ผมเช่าเขาเพิ่มนะครับ อีกไร่งานนะครับ แต่ปกติแล้วผมก็มาทำนี่ที่ส่วนของผมเนี้ย7 ไร่7 ไร่งานเสร็จนะครับไอ้ที่งานเสร็จก็ไม่ต้องพูดถึงคิดเป็นคันนาไปนะครับ ก็สี่ซะ7 ไร่งานนะครับ ก็เฮากับเจ้านั้นนะครับ ก็เฮากับที่รถสีแดงๆคูโบต้ากำลังทำเทือกอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ